อ่ะถัดไปเป็นบทบาทในทีม Scrum นะครับ ทีม Scrum เนี่ยจะแบ่งออกเป็นมี Product Owner นะครับ ก็ ต้องบอกก่อนนะครับ ทีม Scrum เนี่ยจะมีแค่นี้ ไอ้วงเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยสามตัวนี้นะครับ คนนี้คนนี้คนนี้จะไม่ได้อยู่ใน วง Scrum นะครับ ก็คือ Senior Management Marketing กับ Sales แล้วก็ User กับ Customer นะครับ จะไม่ได้อยู่ในทีม Scrum ทีม Scrum จะมีหลักๆ คือเป็น Product Owner Scrum Master แล้วก็ Development Team Product Owner ถ้าเป็น User จะดีมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ในความเป็นจริง มันทำอย่างนั้นยากมาก จะไม่ใช่หรอก ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ ถ้าสามารถเอา User เอา Customer มาเป็น Product Owner ได้เลยจะดีมากนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าทำอะไร Product Owner คืออะไร Product Owner ก็คือ คนที่ตัดสินใจว่า จะเอาฟีเจอร์อะไร แล้วคนที่เรียงลำดับความสำคัญฟีเจอร์ เป็นเหมือนตัวแทนลูกค้านั่นเองนะครับ เป็นเสมือนตัวแทนลูกค้า ก็อาจจะเป็นฝ่าย business ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเอาลูกค้ามาอยู่ในทีมเลยก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ยากมาก แต่ยากมาก ก็ถ้าทำได้แล้วก็ skill ที่ Product Owner ควรมีครับ มีก็ vision เป็น leadership นะครับ ก็ควรจะมีเป็นหัวหน้า ควรจัดการ life cycle ของ Product ได้ว่าจะเอาอะไรก่อนอะไรหลัง ควรจะมีความรู้เรื่อง UX บ้างนะครับ UX คือ user experience ว่าทำยังไงให้มัน user มันใช้ง่าย ก็คือช่วยคิดแทน user ได้ระดับหนึ่ง อาจจะไม่100%แต่ว่าต้องช่วยคิดช่วย decision ช่วยตัดสินใจแทนได้ หน้าที่หลักของ Product Owner คือ decision ตามที่บอกไป เหมือนไอ้ที่บอกไปแล้วของ business นะครับ ช่วยให้ decision แทนทีมได้ ว่าจะเอาอะไรก่อนเอาอะไรหลังนะครับ โดยที่คนนี้แหละมักจะเป็นคนที่ไปคุยกับลูกค้า หรือไปเก็บข้อมูลข้างนอกมานะครับ แล้วก็วางแผนว่าจะปล่อยเมื่อไหร่ release management นะครับ มี product roadmap มี business model finance อันนี้อาจจะไม่ต้องเยอะมาก strategy and market research strategy and market research ก็คือเป็นคนไปคุยลูกค้านั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่า marketing ยิง ad นะ หมายถึงว่า มัน marketing แบบว่าไปลงสนามจริงไปถาม survey ลูกค้าจริงไปสัมภาษณ์จริงๆว่าลูกค้าอยากได้อะไร แล้วรู้แล้วตัดสินใจได้ว่า user อยากได้อะไร นะครับ อันนี้คือภาพสรุปของ Scrum ทั้งหมดนะครับ ก็อันนี้ผมจะไม่พูดมากเพราะมันมีสไลด์ถัดไปที่อธิบาย in detail อยู่แล้ว แต่ประมาณว่า ในรูปนี้รูปเดียวเนี่ยจะมี flow ทั้งหมดของ Scrum อยู่ในนี้นะจะมี flow ทั้งหมดของ Scrum อยู่นี้เหมือนสรุปอาจจะอ่าน Scrum ทั้งหมดในหนึ่งหน้านะครับ แต่อ่านยาก บอกตรงๆว่าอ่านยาก ก็ใส่มานะครับ